ค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นะคะ วันนี้ พวกเรานะคะมาจากกลุ่มสีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดกู่กาสิงห์นะคะ วันนี้ก็มีโอกาส ได้เข้า รับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ ที่ กรมพัฒนาที่ดินอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ก็แล้วทีมงานของเราวันนี้มีมาจากไหนบ้างครับ
อ๋อ สำหรับทีมงานที่มาร่วมรับเสด็จในมื้อนี้เนาะครับคือมีทางของกู่กาสิงห์ เขาหยอดหน้าหยอดกู่กาสิงห์แล้วก็ทางของ บ้านจานบ้านเตยทาง วันน้ำครับ
ครับ หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการนี้เป็นเวลาโดนปานใดแล้วครับ
ทางกู่กาสิงห์กับปีนี้เฮ็ดเป็นปีที่สองครับ แล้วก็มีปีนี้มีน้องใหม่เข้ามาอีกมีผู้ที่ร่วมสนใจในโครงการของสีแสงดาวมาอีกคือทางบ้านจานและบ้านเตยครับ
ครับ มีความรู้สึกจั่งใดครับที่จั่งกล้าเข้ามาเฮ็ดโครงการนาหยอดนำเพิ่นครับ หลังจากที่เคยเฮ็ดนาหว่านมาหลายปีแล้วครับ
พอดีว่า สนใจในรูปแบบว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดสิลดต้นทุนแหมค่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้าการเฮ็ดนาหยอดนี่มันสิลดต้นทุนได้หลายเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ข้าวแตกกอบัดนี้ก็เลยสนใจว่า วิธีการในรูปแบบใดที่เพิ่นเฮ็ดแล้วมันได้ ก็เห็นรุ่นพี่ที่เพิ่นเฮ็ดมาอย่างเช่นบ้านกสินเนาะค่ะเพิ่นก็ออกมาได้ ให้ความรู้แล้วก็ บอกถึงวิธีการที่เพิ่นเคยเฮ็ดมาแล้วเพิ่นก็ประสบผลสำเร็จเราก็เลยอยากสิเปลี่ยนแปลงว่าที่เราบ่เคยเฮ็ดนี่เราสิมาลองเฮ็ดเบิ่งในเมื่อมันมีต้นแบบแล้วแหมค่ะ
ครับ
ก็เลยว่ามันน่าสิได้คือที่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ค่ะก็เลยอยากเฮ็ดค่ะก็เลยเฮ็ด
เราครับแล้วรุ่นพี่ที่เคยเฮ็ดมาล่ะครับ ประสบผลสำเร็จส่ำใดครับ
ก็ถือว่า บ่เฮ็ดนาหว่านหรอกครับมีแต่นาหยอดครับ
ครับ
นาทั้งหมดที่ว่าผมเฮ็ดเนี่ย ปีแรกผมเฮ็ดผมสิแบ่งเฮ็ดครับ แบ่งเฮ็ดครึ่งหนึ่งก่อนลงก่อนแต่ว่าปี เห็นผลสำเร็จแล้วก็คือปีต่อมาก็คือเฮ็ดหมดเลยครับแล้วก็ต่อไปก็คงสิเป็นนาหยอดตลอดเพราะว่า ผลผลิตได้หลายครับแล้วก็ต้นทุนเฮาก็บ่ได้เหมือนหลายคือนาหว่าน
อ๋อครับก็หลังจากที่เราเคยเฮ็ดมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเนาะการเฮ็ดนาแต่ว่านวัตกรรมใหม่เข้ามาให้เราได้รู้จักกับการเฮ็ดนาหยอดเพื่อลด ต้นทุนการผลิตแล้วก็เพื่อเพิ่มผลผลิตขึ้นมานะครับถือว่าง่ายกว่าเก่าบ่ครับการเฮ็ดนาในช่วงนี้ครับเฮ็ดง่ายกว่าเก่าบ่
เฮ็ดง่ายกว่าเก่าค่ะปีแรกก็ง่ายดีค่ะเพราะว่า
ครับ
เขาเฮ็ดเป็นหน้าแถวนะคะหน้าหยอดเป็นหน้าแถวดูแลเกี่ยวกับวัชพืชจังซี่ก็ดูแลได้ง่ายขึ้นกว่าเก่าค่ะ
ครับ
นอกจากว่าได้ผลผลิตหลายแล้วนะคะเม็ดเขาก็ยังเม็ดเต็มเม็ดอ้วนเม็ดงามนะคะก็ได้เม็ดใหญ่เต็มที่
จากการส่งเสริมของสีแสงดาวเพิ่น
บ่ แม่นค่ะ
นะครับ ครับแล้วนี่ปีนี้ของเราเฮ็ดนำเพิ่นจักไร่ครับ
อันปีนี้เฮ็ดปีแรกเฮ็ด6ไร่ค่ะจะเฮ็ดแบบอินทรีย์ค่ะ
ครับ ก็เอาเฮ็ดแบบอินทรีย์
จ้ะ
ครับ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเอาแต่หญ้า กับฉีดน้ำหมัก
ครับ
คุณคนเดียวแต่เป็นเฮ็ดจังซี่ไหมคะ
อันนี้เป็นอินทรีย์ร้อย
อ๋อครับครับ
ซอสอินทรีย์ร้อย
อินทรีย์100%ค่ะที่นี่
ครับ
พอดีเฮ็ดแล้วบางเดือนตุลานี่น้ำท่วมน้ำท่วมแต่วันที่14ตุลาจนฮอดวันที่
<chuckles>
7 ที่8พฤศจิกายนจ้ะ
ครับ
ข้าวท่วมฮอดป้อห่วงเลย
ครับ
แต่ว่าผลสุดท้ายแต่ว่าปีนี้เพิ่นกินข้าวแล้วว่าซั่นเพราะแต่น้ำลดลงบัดนี้ข้าวเพิ่นบ่ล่มเลยค่ะข้าวยืนอยู่คือเก่า
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ว่าข้าวหน้าวานค่ะเขาล่มหมดเลยล่มไปกับน้ำเลย
โอ้
พอดี จนข้าวแห้งข้าวขอบแล้วน้ำก็ลด ก็เลยไปเกี่ยว เกี่ยวได้ ก็พอได้กินค่ะปีนี้เพราะว่าน้ำมันท่วม
อ๋อครับ
แต่ว่ามันก็ได้
ฟัง
ซ้ำหน้า
ฟัง
ได้ซ้ำหน้าวานที่เขาเฮ็ดแบบปกติเป็นอย่างแบบบ่น้ำมันท่วม
ครับ ครับก็ถือว่าเราได้หลายอยู่คือเก่าผลผลิตจากที่เราเคยเฮ็ดมา
ถือว่า6ไร่นี่ซ้ำเป็นข้าวแห้งแล้ว ได้ข้าวสองตัน
โอ้ผลผลิตโอ้โฮได้หลายเดะนี่ครับถ้าถือว่า6ไร่ได้ข้าวฮอด2ตัน
น้ำท่วมเป็นเดือนค่ะ
ครับ เรา
มันก็ดีอยู่
<chuckles> แล้วปีต่อไปเรายังจะเฮ็ดอยู่คือเก่าอยู่แม่นบ่ครับ
เฮ็ดคือเก่าค่ะเฮ็ดอินทรีย์คือเก่า
อ๋อครับ
บ่มักอินทรีย์อยู่แล้ว
ครับผม
ในส่วนของดิฉันนะคะหน้าหยอดหน้าปีที่สองสำหรับเฮ็ดปีแรกก็ลองเบิ่งแค่แปลงเดียวนะคะที่2ไร่ก็ได้ผลผลิตเกินคาดเนาะค่ะได้600กิโลกรัมต่อไร่นะคะแล้วปีนี้ก็
โอ้ถือว่ามาก
เลยเพิ่มเป็น2แปลงนะคะก็ประสบความสำเร็จปีหน้ามีก็ได้เฮ็ดหมดเลยค่ะสำหรับนาหยอดค่ะ
<chuckles> ครับผมถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของชาวนาเกษตรยุคใหม่แล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะเฮียสินจากโรงสีสีแสงดาวนะคะที่ได้มาบอกความรู้จุดนี้มา
ที่
ต่อยอดให้ชาวนาเฮานะคะ ลืมตาอ้าปากได้นะคะจากการที่เคยลงทุนหลายๆได้ผลผลิตน้อยๆนะคะเปลี่ยนเป็นลงทุนน้อยผลผลิตหลายค่ะ ขอบคุณ ทางลุงใหญ่และ
ครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ